คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามผมนะครับ มีคู่รักคู่หนึ่ง สมมุติว่าชื่อคุณ A กับคุณ B สองคนนี้ช่วยกันเก็บเงินมาหลายปีเลยนะ เพื่อจะซื้อบ้านในฝัน พอถึงวันโอนปุ๊บ คุณ A ก็ไปที่สำนักงานที่ดินคนเดียว
อืม ค่ะ
ส่วนคุณ B เนี่ยติดประชุมด่วนมากเลื่อนไม่ได้เลย ทุกอย่างเหมือนจะเรียบร้อยดี จนเจ้าหน้าที่พูดขึ้นมาว่า เออ ขอโทษนะครับดำเนินการต่อไม่ได้
โอ้โห สถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าน่าหงุดหงิดมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และมันเกิดขึ้นได้จริงด้วย นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารสั่งการฉบับหนึ่งของกรมที่ดินกันครับ
มันเหมือนเป็นกับดักเล็ก ๆ ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยค่ะ พอไปถึงหน้างานจริง ๆ อ้าว ไปต่อไม่ได้ เสียทั้งเวลา เสียทั้งความรู้สึกเลย
วันนี้เราเลยจะมาแกะเอกสารฉบับนี้กัน เหมือนกับเปิดดูคู่มือลับของเจ้าพนักงานที่ดินเลย เพื่อให้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วกฎเกณฑ์มันคืออะไรทำไมต้องมี และที่สำคัญคือเราต้องเตรียมตัวยังไง จะได้ไม่เจอสถานการณ์แบบคุณ A คุณ B ครับ
เพื่อให้การซื้อบ้านซื้อที่ดิน ซึ่งเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ในชีวิต ราบรื่นที่สุดนะคะ
เอานะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรกที่ผมอยากรู้มากๆเลยทำไมเรื่องความยินยอมของคู่สมรสเนี่ยถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ครับ คือคนซื้อก็บรรลุนิติภาวะแล้วทำไมจะตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่ ๆ คนเดียวไม่ได้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันชี้ไปที่หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ก็คือคำว่าสินสมรส ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1474 ค่ะ
สินสมรส
ใช่ค่ะ โดยหลักการแล้วเนี่ยกฎหมายจะตั้งธงไว้ก่อนเลยว่า ทรัพย์สินอะไรก็ตามที่คู่สมรสหามาได้ในระหว่างที่จดทะเบียนสมรสกัน ให้ถือว่าเป็นสินสมรสทั้งหมด
อ๋อ ก็คือเป็นทรัพย์สินที่หามาด้วยกัน เป็นเจ้าของร่วมกันโดยอัตโนมัติเลย ถึงแม้ว่าในโฉนดจะมีชื่อแค่คนเดียวก็ตามเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละ หลักการเรื่องสินสมรสเนี่ยมันไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้องแค่ตัวคู่สมรสที่ไม่ได้มาทำธุรกรรมนะคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
แต่มันคือการปกป้องความมั่นคงของระบบอสังหาริมทรัพย์ทั้งระบบเลย ลองคิดดูนะคะว่าถ้าการซื้อขายสามารถถูกฟ้องให้เป็นโมฆะได้ง่าย ๆ ทีหลังโดยคู่สมรสอีกฝ่าย
โอ้โห
ความน่าเชื่อถือของโฉนดที่ดินก็จะลดลง ธนาคารก็อาจจะไม่กล้าปล่อยกู้ ผู้ซื้อคนต่อไปก็จะลังเล กฎข้อนี้เลยเป็นเหมือนตะข่ายนิรภัยที่ค้ำจุนทั้งระบบเอาไว้เลยค่ะ
หู ผมไม่เคยนึกถึงมุมนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย นึกว่าเป็นแค่เรื่องระหว่างคนสองคนมาตลอด แต่นี้มันคือการสร้างเสถียรภาพให้ตลาดอสังหาทั้งหมดเลย แสดงว่าเดิมพันมันสูงกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับเนี่ย
สูงมากค่ะ เพราะฉะนั้นหนังสือสั่งการของกรมที่ดินฉบับนี้ จึงออกมาเพื่อกำชับให้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มงวดมาก ๆ เพื่ออุดช่องโหว่ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาฟ้องร้องกันทีหลังได้
เข้าใจแล้วครับ พอรู้ว่าเดิมพันมันสูงขนาดนี้ ก็เห็นภาพเลยว่าทำไมขั้นตอนต้องรัดกุม งั้นเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่ดินเนี่ยเขามีขั้นตอนการตรวจสอบเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ เหมือนมี checklist ที่ต้องติ๊กติ๊กตามเลยหรือเปล่าครับ
เหมือนมี checklist เลยค่ะ ชัดเจนมาก ในเอกสารสั่งการระบุไว้ 2 ขั้นตอนหลักๆ ที่เจ้าหน้าที่ต้องทำทุกครั้งนะคะ
ครับ
ขั้นแรกคือการสอบสวนและบันทึกถ้อยคำพูดง่ายๆก็คือเจ้าหน้าที่จะถามผู้ซื้อตรงๆเลยว่า มีคู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ แล้วคำตอบของเราจะถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลยค่ะ
คือจะมาตอบเลี่ยงๆไม่ได้เลยต้องชัดเจน
ใช่ค่ะ แล้วขั้นที่ 2 ก็คือการตรวจสอบสถานะของทรัพย์สิน คือถ้าเราตอบว่ามีคู่สมรส เจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาต่อไปอีกว่า เงินที่เราเอามาซื้อที่ดินหรือบ้านครั้งนี้ เป็นสินสมรส หรือสินส่วนตัวของเรากันแน่
อ๋อ เพราะคำตอบตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดเลยว่าอสังหาที่เรากำลังจะซื้อจะกลายเป็นสินสมรสหรือไม่
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งคำตอบจากสองขั้นตอนนี้แหละ ที่จะพาเราไปสู่เส้นทางที่แตกต่างกัน ว่าเราจะโอนได้เลย หรือต้องกลับบ้านไปเอาเอกสารเพิ่ม งั้นเรามาเจาะกันทีละเส้นทางเลยดีกว่าครับ สมมุติว่าเราไปทำธุรกรรมคนเดียว มันมีกี่กรณีที่เป็นไปได้บ้างครับ
จากหนังสือสั่งการฉบับนี้นะคะ เราแบ่งได้เป็น 3 กรณีหลักๆ เลยค่ะ กรณีแรกคือผู้ซื้อยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่มีคู่สมรส หรือยืนยันว่าถึงจะมีคู่สมรส แต่เงินที่เอามาซื้อครั้งนี้เป็นสินส่วนตัวแท้ๆ
เดี๋ยวนะครับ คำว่าสินส่วนตัวเนี่ย มันครอบคลุมอะไรบ้าง อย่างเช่นเงินมรดกที่พ่อแม่ให้มา หรือเงินเก็บก่อนแต่งงาน แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สินส่วนตัวคือทรัพย์สินที่เรามีมาก่อนสมรส หรือได้มาโดยการรับมรดก หรือการให้โดยเสน่หาในช่วงที่สมรสกันค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมเอาเงินมรดกไปรวมกับเงินเก็บในบัญชีร่วมกับภรรยาล่ะครับ มันจะยังเป็นสินส่วนตัวอยู่ไหม
นั่นเป็นจุดที่ซับซ้อนเลยค่ะ โดยหลักแล้วถ้าเราเอาเงินนั้นไปปะปนกับสินสมรส จนแยกไม่ออก กฎหมายก็จะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรสค่ะ
อ๋อ ครับ
ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยผู้ซื้อจะต้องให้ถ้อยคำยืนยันกับเจ้าหน้าที่อย่างชัดเจน แล้วก็ลงชื่อในบันทึกถ้อยคำซึ่งมันมีสถานะเหมือนคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะ ว่าเงินนี้เป็นสินส่วนตัวจริง ๆ ไม่เกี่ยวกับคู่สมรส เมื่อยืนยันเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ก็จะจัดการโอนให้ได้เลยค่ะ
เป็นการเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนไปเลย แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงด้วยนะ ถ้าให้ข้อมูลไม่จริง แล้วมีปัญหาทีหลังนี่คงจะยุ่งน่าดูเลย
แน่นอนค่ะ ต่อมากรณีที่ 2 ซึ่งเป็นกรณีที่เจอบ่อยที่สุด และเป็นจุดที่คนติดปัญหามากที่สุด
ครับ
คือผู้ซื้อมีคู่สมรส และการซื้อครั้งนี้จะทำให้ทรัพย์นั้นกลายเป็นสินสมรส แต่คู่สมรสไม่ได้มาด้วย
เนี่ยแหละครับ สถานการณ์คลาสสิกเลย อีกคนติดงานอีกคนไม่ว่าง แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะครับ ผมว่าหลายคนคงคิดว่า แค่โทรศัพท์คุยให้เจ้าหน้าที่ได้ยินก็น่าจะพอ หรือเปิดวิดีโอคอลให้เห็นหน้ากันไปเลยได้ไหม
เจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่ดินคงเคยได้ยินข้ออ้างมาแล้วทุกรูปแบบเลยค่ะ ตั้งแต่ภรรยาผมอยู่ในสายครับ คุยกับเขาได้เลย ไปจนถึงผมรับประกันว่าเขาโอเคแน่นอน
ซึ่ง
ใช้ไม่ได้ผล
ทั้งหมดนี้ใช้ไม่ได้ผลครับ สิ่งเดียวที่กฎหมายและระเบียบยอมรับคือ หนังสือให้ความยินยอมที่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้นครับ
แปลว่าต้องเป็นเอกสารที่เตรียมไปจากบ้านเลย จะไปด้นสดเอาที่นั่นไม่ได้เด็ดขาด แล้วในหนังสือฉบับนี้ต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ ในหนังสือต้องระบุชัดเจนค่ะว่า คู่สมรสชื่ออะไร ยินยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งชื่ออะไรทำนิติกรรมซื้อที่ดินโฉนดเลขที่เท่าไหร่ จากใคร และที่สำคัญที่สุดคือต้องแนบสำเนาบัตรประชาชน กับสำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรสที่ให้ความยินยอมมาด้วย
อ๋อ ต้องมีเอกสารประกอบด้วย
ใช่ค่ะ และเจ้าตัวต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยทุกฉบับ จุดที่คนพลาดบ่อยๆ คือ ลืมให้คู่สมรสเซ็นรับรองสำเนา หรือลายเซ็นไม่เหมือนในบัตรประชาชน แค่จุดเล็กๆ แค่นี้ก็ทำให้การโอนวันนั้นต้องหยุดชะงักได้เลยนะคะ
โห ละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย คือต้องเป๊ะจริง ๆ ไม่มีทางลัดเลย แล้วกรณีสุดท้ายล่ะครับ
กรณีที่ 3 คือวิธีที่ดีที่สุด ง่ายที่สุด และเป็นเหมือนมาตรฐานทองคำเลยค่ะ คือผู้ซื้อมาพร้อมกับคู่สมรส
จูงมือกันไปที่สำนักงานที่ดินเลย อันนี้จบง่ายสุด ไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรให้วุ่นวาย
ใช่เลยค่ะ ถ้าไปด้วยกันทั้งคู่ คู่สมรสก็แค่ให้ความยินยอมต่อหน้าเจ้าหน้าที่โดยตรง ลงชื่อในบันทึกถ้อยคำที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้ก็เรียบร้อย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ในเอกสารแนบท้ายของหนังสือสั่งการฉบับนี้ยังระบุด้วยว่า คู่สมรสสามารถตกลงกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ได้เลยว่า จะให้ทรัพย์สินที่ซื้อใหม่นี้ เป็นสินสมรสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอำนาจจัดการแต่เพียงผู้เดียว หรือจะให้จัดการร่วมกัน
อะไรนะครับ เดี๋ยวหมายความว่า ตอนนั้นเลยที่สำนักงานที่ดิน เราสามารถระบุเรื่องอำนาจการจัดการลงไปในเอกสารได้เลยเหรอครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันลงรายละเอียดได้ขนาดนั้น นึกว่าแค่เซ็นยินยอมแล้วก็จบ
ทำได้เลยค่ะ
โห นี่มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยวางแผนครอบครัวล่วงหน้าได้เลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการป้องกันปัญหาในอนาคต เช่น ถ้าตกลงกันว่าจะให้จัดการร่วมกัน เวลาจะไปทำอะไรกับบ้านหลังนี้ในอนาคต ไม่ว่าจะจำนองหรือจะขายก็ต้องมาเซ็นยินยอมด้วยกันทั้งคู่
ครับ
อีกฝ่ายก็จะตัดสินใจได้คล่องตัวกว่า ซึ่งการตกลงกันให้ชัดเจนตั้งแต่วันแรกแบบนี้ ดีกว่าการไปเถียงกันทีหลังเยอะเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ ฟังดูแล้วเหมือนกฎระเบียบที่ดูยุ่งยากพวกนี้ จริง ๆ แล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คู่รักได้สื่อสารและวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างเป็นระบบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ถ้าจะสรุปเป็นคำแนะนำสำหรับคนทั่วไปที่กำลังจะซื้อบ้านหรือที่ดิน ควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ เอาแบบเข้าใจง่าย ๆ เลย
สรุปง่าย ๆนะคะ หัวใจของมันมีแค่สองคำค่ะ คือการสื่อสารและการเตรียมตัว
การสื่อสารและการเตรียมตัว
ใช่ค่ะสำหรับคู่ที่จดทะเบียนสมรสแล้ว ถ้าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่จะเป็นสินสมรส ทางออกที่ราบรื่นที่สุดมี 2 ทางเลือกหลักๆ ค่ะ 1. คือไปที่สำนักงานที่ดินด้วยกันทั้งคู่ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด ชัดเจนที่สุด และตัดปัญหาได้ดีที่สุด ไม่ต้องกังวลเรื่องเอกสารอะไรเลย
แล้วถ้าไปด้วยกันไม่ได้จริงๆล่ะครับ ทางเลือกที่ 2 คืออะไร
ทางเลือกที่ 2 คือ เตรียมหนังสือให้ความยินยอมให้สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างให้ครบถ้วน ทำข้อความในหนังสือ ลายเซ็น สำเนาเอกสารประกอบต่างๆ ที่ต้องให้คู่สมรสเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง
อืม
การเตรียมตัวไปให้พร้อมแบบนี้ จะทำให้การทำธุรกรรมวันนั้นรวดเร็ว ไม่ติดขัด และที่สำคัญที่สุดมันคือการเริ่มต้นชีวิตในบ้านหลังใหม่ด้วยความสบายใจ โดยไม่มีปัญหาทางกฎหมายใดๆค้างคาอยู่ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ วันนี้เราเจาะลึกเอกสารของกรมที่ดินกัน จากตอนแรกที่ดูเหมือนเป็นแค่กฎระเบียบหยุมหยิม ตอนนี้กลายเป็นว่าเราเห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยปกป้องสิทธิ์ของคู่สมรส แล้วก็ทำให้การทำธุรกรรมสำคัญในชีวิต เป็นไปอย่างถูกต้องและสบายใจทั้งสองฝ่าย
ใช่เลยค่ะ และจริง ๆ แล้วการคุยกันวันนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจต่อไปได้อีกนะ
อย่างไรครับ
วันนี้เราเน้นกันที่ฝั่งของการซื้อใช่ไหมคะ ซึ่งมันคือการสร้างทรัพย์สินร่วมกัน
ครับ
แต่ถ้าเราลองพลิกไปดูอีกด้านหนึ่งคือฝั่งของการขายสินสมรสล่ะคะ ซึ่งมันคือการทำให้ทรัพย์สินร่วมกันหายไป หลักการเรื่องความยินยอมจะยังเหมือนเดิม หรือจะเข้มข้นกว่าเดิม และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเกิดไม่ยินยอมให้ขายขึ้นมา
โอ้โห นั่นเป็นอีกบมหนึ่งที่ซับซ้อนและน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าติดตามมากจริง ๆ ครับ ต้องหาโอกาสมาคุยกันเรื่องนี้ต่อแน่ ๆ และแน่นอนว่าการทำความเข้าใจในรายละเอียดทางกฎหมายที่ซับซ้อนของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นั้น เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับท่านใดที่ต้องการคำแนะนำหรือผู้เชี่ยวชาญมาให้ความช่วยเหลือในการประกอบธุรกิจ บริษัทที่ปรึกษากฎหมาย Nine Steps Consultant ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในกฎหมายเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะ ยินดีให้ความรู้และความช่วยเหลือเสมอครับ